สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะวันนี้ก็อยู่ในเกม TFT กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเปิด Gacha นะครับ หาจิบิสปิริตบอสซัมอารินี่เอง ซึ่งผมก็จัดมาได้การันตีพอดี ซึ่งถ้าได้ก่อนการันตีอาจจะแวะไปจัดบอร์ดด้วยหรือเปล่า ไม่ว่ากัน ซึ่งผมก็หมายมั่นอยากจะได้น้องอาริมาอยู่แล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปกันเลย ปึ๊บ ยังไม่มา เป็น2ม่วงนะ ไปกันต่อครับ มาเลยไหม ฮึบ ยังไม่มา เป็น2ม่วงอีกแล้ว 40 มาก่อนการันตีก็จะดีมากครับ ฮึบ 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 โอ้โห วันนี้ฟ้าเลย เรียบร้อย ครึ่งทางนะ สำหรับอาลีครับ ไปกันต่อ ฮึบ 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 ยังไม่มา อื้อหือ อย่าเพิ่งเอาสุดได้ไหมอ่ะ ขอทีละโล อีก20โล เดี๋ยวจะไวเกิน โอ้โห เขียวเลย น้องบันบัน ไปอย่างต่อเนื่อง ยังเขียวอยู่ มาเลยได้ไหม ฮึบ อื้อหือ เป็นลางบอกว่า น่าจะเอาสุด โอ้โห แล้วเขียวรัวๆ หรือว่ากดทีละโลไม่ดี โอ้โห ผมว่าแปลกๆ 10 โลที่เผลอ วับ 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 โอ้โห แต่ได้สีแดง4อันก็ไม่แย่นะครับ อ้าว ทำไมไปอีก7ทีจะการันตีนะ ผมไม่ได้มีฮะ แปลกๆ เมื่อกี้15ไม่ใช่เหรอ อ่ะ 5ที 4 ที 3ทีละ เอ๊ะ โอ้โห การันตีไหมเนี่ย ขอก่อนการันตีได้ปะ ฮึบ ยังไง แล้วสีเขียว โอ้โห โอ้โห การันตีครับผม เรียบร้อย กดอีกทีหนึ่งจะได้อาริทันที แต่เหรียญหมดแล้ว เดี๋ยวมาสักครู่ครับ แล้วผมกลับมา พร้อมกับ การันตีบอร์ดด้วย นี่ แต่ผมขออาริก่อนแล้วกัน แหม่ สาวๆนี่เขาเล่นตัวกันเก่งนะ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ จีบี สปิริตบอสซ่ามาดีครับ ต่อมาเราจะมาเปิดบอร์ด Heaven Social Court กันต่อ ที่คราวนี้ไม่พลาดแล้ว ไปครับ 10 ครั้งทีเผลอ มาเลยได้ไหม ฮึบ โอ้โห เรียบร้อยครับ เกลือไป 10 ทีแรก ชบ กดที่เผลอสักหน่อย ม่วง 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 อื้อหือ วับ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  เสียใจ ฟับ เฮ้ย เฮ้ย มาเลย ขอบคุณมากครับ โอเค สนามยังออกไว ขอบคุณครับ TFT ที่ยังเห็นใจกันอยู่ โอเค ก็มาดูกันก่อนนะว่า เราได้อะไรมา ประกอบการครับ นี่ น้องอลิอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ อยู่นี่ ที่เราได้อะไรมาก็เยอะอยู่นะ จากไม่มีจิบิเท่าไหร่ ก็พึบๆอ่ะ ดูดิ ก็พึบๆ แต่ พระเอกครับ นี่เลย บูมไม่มีนะอลิ เป็นบูมออฟธรรมดาแล้วกัน ก็ได้มาแล้วนะ เราอีกกี่ทีได้มอร์กาน่า 33 ที เดี๋ยวคลิปจะสั้นไปไหนๆก็ แลกมาครบแล้ว แถม เผื่อได้ ท่านแน่ ไม่แถมสักหน่อย วับวับวับปุ๊บวับปุ๊บวับ ไปต่อ มาไหมมอร์กาน่า ยังไม่มานะสาวๆเขาเล่นตัวกันเก่งครับ10โลสุดท้ายที่ผมมี ไป ฮึบฮับฮึบ เรียกได้ว่าเอาสุด เรียบร้อย ก็จบกันไปครับได้อาริกับได้บอร์ดมานะ ก็ได้บอร์ดไวก็ถือว่าโชคดีอยู่ อาริจัดการตีไปก็เจ็บ แต่ไม่เป็นไรครับน้องน่ารักคือน้องทำได้อยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ